ดีกลัวเธอลำบากใจเลยทำไงดีทำไงดีกลัวเธอจะไม่เข้าใจจริงๆอันที่จริงฉันก็ไม่ได้โกรธนะยังไม่ลืมเธอแต่ไม่เอาหรอกแบบว่าเกรงใจไม่เอานะเกรงใจ
โดดไปด้วย
ไม่ดีหรอกเกรงใจ
โดดไปด้วย
ไม่เอานะเกรงใจ
โดดไปด้วย
ไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจ
ดังๆคีย์โอเคป่ะคีย์โอเคป่ะ
โอ้สูงครับ สูงไหมเหรอครับ
ถูกไหมหรอ
เอาลงมาสักลองสักครึ่งครึ่งครึ่งกันครับ ไม่ก็เสียงหนึ่งไปเลยครับ
เอาดีๆนะอย่าให้มันดูต่ำไป
ครับ
กระโดดเยอะ
มองไม่เห็นเนื้อ
ๆยกถือดิ โดดไปด้วยโดดไปด้วย
สุดท้ายเธอลืมเธอคงลืมว่าฉันไม่ดีไม่ดียิ่งคบยิ่งเบื่อไปไปมามาไปไปมามามาขอคืนดีเกิดอยากปรับตัวทำไมทำเธอเธอจริงจริง
อ่าเดี๋ยวค่อยนั้น
ยังไงยังไงดีกลัวเธอลำบากจังเลยทำไงดีทำไงดีกลัวเธอจะไม่เข้าใจจริงๆอันจริงๆฉันก็ไม่ได้โกรธนะยังไม่ลืมเธอแต่ไม่เอาหรอกแม้ว่าเกรงใจไม่เอานะเกรงใจ
ดัง
ไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจยังไงหรอกเกรงใจ
เป็นไง
อันนี้เสียงหนึ่งเหรอครับ
ใช่
ๆไม่ลดกว่านี้แล้วอ่ะ
ครับ
ไม่ลดกว่านี้แล้ว
ลองลองลองครึ่งครึ่งหนึ่งครับ
หมายถึงหมายถึงว่า
ลงลงอีกเหรอครึ่ง
ลงอีกครึ่งครึ่งหนึ่ง
หมายอ๋อเออ
ขึ้นครับ
อ๋อ
พอยังชั่วถ้าบอกบอกลดอีกได้กระโดดตบห้าพันเลยเนี่ย
ไม่ไม่ลงครับ มันมันเริ่มจมแล้ว
เพราะเมื่อกี้ก็ดูต่ำแล้วอ่ะเออมันดูต่ำ
ใช่ครับ
ไอ้ก่อนหน้านี้มันดูลอยกว่าสนุกกว่า
ใช่ครับ
ต้องสู้อ่ะ
ครับ
เออ
เอาถ้าเบิดได้ก็ครึ่งหนึ่งครับลองดูครับ
เออเพราะ sound มันไม่ใช่ dance แล้วเนี่ย
ครับ
sound มันเหมือนลุงบ่นอยู่
เออ
เออ เออเนี่ยให้มันดูเป็น dance หน่อย กระโดดไปด้วยลูกกระโดดไปด้วย โดดโดดมา
สุขใจเธอลืมเธอคงลืมว่าฉันไม่ดีไม่ดียิ่งคบยิ่งเบื่อไปไปมามาไปไปมามามาขอคืนดีเกิดจะปรับตัวทำไมทำไมเธอลังเลใจจริงจริง ยังไง ยังไงดีกลัวเธอลำบากจังเลยทำไงดีทำไงดีกลัวเธอจะไม่เข้าใจ ยังไม่ลืม
ที่จริงฉันก็ไม่ได้โกรธนะยังไม่ลืมเธอแต่ไม่เอาหรอก
เราว่าเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอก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 เกรงใจ
อันนี้ดีกว่าเอาเนี้ย โอ้อันนี้ดีกว่า
ครึ่งเดียว
โอ้เพราะว่าไม่งั้นอะซาวมัน ซาวไม่มันไม่ dance แล้วอะ
ครับ
ต้องไปแต่ว่าไม่ต้องห่วงไอ้ตรงเนี้ย มีพี่คอรัสช่วยร้องมาอยู่แล้ว
อ๋อตรงนี้ผมไม่ห่วงครับผมห่วงตรงนี้ครับ
เออ งั้นก็แค่ไฟสองอันเอง
ครับโอเค
ห่วงเรื่องอะไรห่วงเรื่องส่วน
ให้ครับผม
ห่วงเรื่องส่วนอ่าโอเค
ครับ
อ่าบอกคีย์เลย อ่ะ
มันมันไม่อะไรใช่ไหมครับคุณครู
เอแปด minor นะครับลบหนึ่ง
ไม่อะไร
มันฟังสบายใช่ไหมครับ
คือเพลง dance อะมันต้องสนุกไงอันดับแรกเลยแล้วเพลงเนี้ยคือแบบ มันสนุกอะแต่ถ้าเกิดสมมติไอีกอันนึงอะมันตุ่นไปนิดนึงถังก็รู้สึกหรือเปล่า
ครับ ใช่ครับ
เออถังก็รู้สึก เพราะมันตุ่น
มันดูหล่อๆใช่ไหม
เออมันดูไม่สนุกอะ
ครับ
ดูเหมือนคนแบบ
อ่า
แทนที่จะเป็นวัยสิบเจ็ดสิบแปดกระโดดโลดเต้นกลายเป็นสามสิบห้าใส่เนคไท
ครับ ครับได้ครับ
ชุดทำงานมาเต้นไม่เกรงใจมันก็ไม่สนุกละเออเออ
ครับโอเค
อ่ะต่อเพลง เรามาซิง
เราจริงเปิดเปิดให้พี่หน่อยครับ
อ่ะเรามาซิงเปิดให้พี่พี่ต้องหน่อยลูกเอาไปเสียบเปิดให้พี่ต้องหน่อยเสียบแล้วเปิดเลย เรามาซิง อันนี้ก็ลดใช่ไหม
ลดน่าจะลดครึ่งเหมือนกันครับไม่งั้นก็ลดเพราะมันสูงครับสูงมาก
สูงสูงของพี่เบิร์ดเสียงสูง อีกเพลงเดียวเดี๋ยวกลุ่มนี้ก็แยก
ออกมา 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 ออกมาร้องร้องร้องมาเสียงกัน
อาจจะแค่ครึ่งเดียวอ่ะไม่น่าจะเกินเนี้ย อ่ะตั้งแต่แรกอีกทีหนึ่ง
ออกมามองความ หา หา ออกมาเติมยิ้มออกมาเจอฉันออกมาหาความสุขกับฉันนี้
นอกนั้นไม่มีอะไรละ
ชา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  ออกมาแล้วร้องเพลงดังๆชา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 ลีลาสุดเลิฟเธอโชว์ออกมา ออกมารับร้องเรามาเซ กัน อ่ะพอแล้วลูก มาแล้วถัง อ่ะ โชว์ออกมา ตาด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 า
ออกมามองซ้ายออกมามองขวา ออกมาซอยเท้าออกมาตามหาออกมาเติมยิ้มออกมาเจอฉันออกมาหาความสุขกับฉันมาเถิดทางนี้ แชร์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 ลีลาสุดฮอตเธอโชว์ออกมา อกสายแล้วร้องเพลงดังๆแชร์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 
หายใจ
แชร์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 ลีลาสุด love เธอโชว์มา ออกมารำร้องเรามาสิงกัน
อันนี้คีย์เทปเหรอครับ
ไม่ใช่ครับลดให้แล้วครับ
ลดลดกี่คีย์ครับครึ่งหนึ่งครับ
เอ่อ ใช่ครับ อ๋อลบสองแล้ว
อันนี้ลบสองแล้วครับ อืม ลองลองเพิ่มครึ่งหนึ่งครับ
อ่ะลอง
ลองลดมาเป็นลบลบหนึ่งครับ
ได้ครับ
จากคีย์ปกติ
แชร์ไม่ไม่มานะ เต็มเต็มลูก
ออกมามองซ้ายออกมามองขวา ออกมาซอยเท้าออกมาตามหา ออกมาเติมยิ้ม มาเจอ ออกมาหาความสุขที่ฉันมาเจอที่นี้ แชร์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 ลีลาสุดฮอตเธอโชว์ออกมา อกสายแล้วร้องเพลงดังๆแชร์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 
ดัง
แชร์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 ลีลาสุด love เธอโชว์ออกมา ออกมารำร้องเรามาสิงกัน
ๆไหวเปล่า
อันแรกเลยต้องอันแรก
เออ
ลบหนึ่งครับลบหนึ่ง
มันเหมือนดูทรมานไงไม่รู้
ครับ สูงมาก
กระโดดไปด้วยลูกกระโดดไปด้วย
ครับ ลบลบสอง
โยกไปซ้ายขวาออกไปเลยออกไปให้หมดเออ
อันนี้ลบสองเลยครับคีย์หนึ่ง
ออกมามองซ้ายออกมามองขวา ออก มามองซ้าย ซ้ายออกมามองขวา ออกมาซอยเท้าออกมาเจอฉันออกมาหาความสุขกับฉันมาเจอที่นี้ แชร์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 ลีลาสุดฮอตเธอโชว์ออกมา อกสายแล้วร้องเพลงดังๆแชร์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  แชร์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 ลีลาสุดลับเธอโชว์ออกมา ออกมารำร้องเรามาสิงกัน
แค่นี้
อันคีย์นี้กับคีย์เพลงเมื่อกี้ไหนมันสูงกว่ากันครับ อันนี้คีย์อะไร
เอ่อ อันนี้มันลบสองก็เป็น B flat minor ครับ
ยูแฟตแล้วเพลงเมื่อกี้ครับ
เพลงเมื่อกี้ คือเพลง
เกรงใจ
เกรงใจ อ่าเพลงเพลงนี้สูงกว่าสูงกว่านิดเดียว
เพลงนี้สูงกว่าเหรอครับ
ครับ
อาจจะเป็นเรื่องเมโลดี้ลูกรู้สึกว่าเพลงนี้เป็นไงต่ำกว่าเพลงนั้นเหรอ
ใช่
อ่าหรืออาจจะเป็นเรื่องเมโลดี้
อ๋อ
อืม
เกรงใจเกรงใจนี่คีย์
เกรงใจเอ่อ A flat minor ครับ
A flat A flat
โอเค
โอ้มันสูงไหม ลองลองลบสองดูครับคีย์หนึ่งครับ
ของเพลง
ใส่เธอลืมใจครับผมยังไม่มั่นใจครับ
ของเพลงเกรงใจใช่ไหมโอเคโอเค
ใช่ครับเกรงใจแต่เมื่อกี้โอเคแล้วครับ
โอเค
เดี๋ยวก่อนนะเพลงเมื่อกี้คือ
คือไอ้ลบไอ้เพลงเมื่อกี้อย่ามองไอ้เพลงอะไรนะลามาซิงอ่ะโอเคละกับคีย์ไหม
เกรงใจอ่ะ ลบหนึ่งลบลบลบสอง
ลบสอง
ลบสองเมื่อกี้โอเคละ
ใช่ครับ
ลองกลับไปเช็คเกรงใจ
อ่ะลองเรามาซิงอีกที
แล้วมันสิ่งแล้วครับ
อ้าวลองลามา
ออกมามองซ้ายออกมามองขวา ออกมาซอยเท้าออกมาตามหา ออกมาตามยิ้มออกมาเจอฉันออกมาหาความสุขกับฉันมาเจอคืนนี้ แชร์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 ลีลาสุดฮอตเธอโชว์ออกมา อกสายแล้วร้องเพลงดังๆ
ครับโอเคครับ
อันนี้โอเคนะครับโอเค
โอเคนะ
D flat D flat minor ครับ
อ่ะ
เกรงเกรงใจครับ
กลับกลับไปเกรงใจอีกนิดนึง
ลบลบสอง ลองลองลบสองดูครับ
เอาให้เผื่อว่าตัวเองต้องเต้นด้วยนะลูกเออ
ครับ เพราะถังกลัวมันสูงแล้วเวลาเต้นมันจะเพี้ยนสูง
เต้นไปด้วย
อ่าเกรงใจนะครับเอาเป็นลบสองแทนนะครับ
ลองลองเช็คดูเฉยๆถ้าลบสองไม่
ครับ ใช่ครับ
work ก็กลับไปอันเดิม
ก็ลบหนึ่งครับ
สงสัยเธอลืมเธอคงลืมว่าฉันไม่ดีไม่ดียิ่งคบยิ่งเบื่อไปไปมามาไปไปมามามาขอคืนดีเกิดอยากปรับตัวทำไมทำไมเธอลังเลใจจริงจริง
เป็นคำ
ยังไงดียังไงดีกลัวเธอลำบากจังเลยทำไงดีทำไงดีกลัวเธอจะไม่เข้าใจจริงๆอันที่จริงฉันนั้นไม่ได้โกรธนะยังไม่ลืมเธอแต่ไม่เอาหรอกแบบว่าเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจยังไงก็เกรงใจ อันนี้แหละครับ
เอางี้โอเค เป็นลบสอง
ลบลบลบคีย์หนึ่งทั้งสองเพลง
ได้ ดังนั้นวิธีการร้องแบบร้องแบบเมื่อกี้ดีแล้วลูกไม่ต้องลงตัวล่างเยอะ
ครับ ครับ
เหมือนยิ้มยิ้มร้องอ่ะมันคมกว่าอืมจะได้ save แรงด้วยเอาโอเคเซตเซตนี้ไปหาคุณครู